ฝันว่า เอาไปให้เขารวยเลยตัวใดล่ะ ตัวใด เอาไปให้เขารวยเลยบอกตัวเลขนะแม่ว่าซั่นน่ะ
ปูเพิ่นลงไปหมองเก่าเพิ่นหมองโชคหมองหมานเพิ่นนะครับเนาะหมองหันเพิ่นก็เอ่อได้หมองหันก็คือ คลิปแรกก็คือให้มาสองสองเจ็ดนั่นแหละครับ เอฟ ซี ผมกับเขาของเพิ่นก็ตรงๆแต่ว่า เอฟ ซี กับช่วงนั้นกับบ่ทันได้ติดตามเนาะครับเนาะก็เลยบ่ฮู้ครับ เอฟ ซี ครับ มื้อนี้ อ่า ไปฟังปูเพิ่นเว้าสู่ฟังกับว่ามีปูโฟมเพิ่นมัดเน้นมีหยังโค้งสุดท้ายกับบ่ได้มาหาเพิ่นได้ครับ เอฟ ซี ครับผม ไปฟังปูเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเลยครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ตอนยังมาแรงนี่ยุ่งหลาย นะครับเนาะ ยุ่งมันหลายก็เลย เพิ่นก็ว่าเฮ็ดจังไดสิบ่มียุงเนาะว่าซั่นว่าคันเอายาทากับแพ้ยาคันยุงว่าซั่นนะครับอีซี่กับผมคันที่อ่า อันนั้นไล่ก็ คือ ก่อไฟไล่ยุงเอาเนาะครับเนาะยามมื้อแลงเพิ่น เสาเพิ่นไปเอามาได้แค่ สองต้นเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมเพิ่นไปเอาเสาจากข้างล่างขึ้นมานะครับเนาะ เสานี่ก็ไปเอามาจากข้างล่างครับพี่ซีครับบ่ได้ นี่แหละว่าสิเฮ็ดห้องน้ำว่างวดนี้ว่าสิเอาแข็งๆว่าซั่นว่า เขาอยู่ครับพี่ซีครับผมแปดแปดนะครับเนาะอ่าเก้าศูนย์มาเข้าศูนย์หกครับพี่ซีครับ อืม
เลขมันจะเป็นจังซั่นเนาะ
อืมครับผมเนาะ
ระวังดีๆเด้อเลขก่อนมันจะเป็นจังซั่นเด้
เออฟังปู่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับผม
มันอันนั้นละเด้
ครับ เอา ครับผมกรารนมัสการครับปู่ครับ
อ้าวเจริญพร
เอาครับผม
ครับ มาฟังปูสีเว้าเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม เป็นจังไดก็ปูพุ่มมันคือไห้คักแท้อันแปดสี่แปดนี่ไหม
อ่า ให้ต่องวดเลย
ไอ้ตองวดเลย
โอ
แต่ตองวดผุนเนาะเฮามาก็ได้แต่ว่าสองตัวลงไปคือห้าเจ็ดกับอีหยังล่ะ
้ อ่า สี่เจ็ด
สี่เจ็ดกับกับห้าเจ็ดบ่
อ่า
เออก็หาเจ็ด
สี่เจ็ดกับห้าเจ็ดนะครับเนาะ
เลยดังเลยพี่น้องสี่เจ็ด
ดังเลยสี่เจ็ดอ่ะ
อ่า
อืม
โอ้ยบัดแท้บัดเลขดังมันบอกเนาะปูเนาะ
อ่า
มันมันบอกเลยนะ
ครับผมอืม
อืม
อ่าคลิปที่สองมาได้มาเก้าศูนย์บ่ปู
อืม
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหกบ่
อ่า
เออแต่ว่าบ่ได้เอาหัวลงให้ปูเนาะ แต่ว่ามันก็
แต่ แต่เก่าจะเอาลงกลับให้จะได้แต่เก่า
เออ
เออเอาครับผมนี่นี่เห็นแล้วเนาะ
ครับผมเอาเบิ่งดูครับ เอฟ ซี ครับผม เบิ่งน้ำกันเอานั่นนะครับ เอฟ ซี กับหลักฐานมี ยืนยันอยู่นะครับเนาะว่า อ่าทางทีมงานเพิ่นก็ได้ลงให้อยู่
อ่า เห็นไหม
นะครับเนาะอืม เอานะครับ เอฟ ซี ครับผมใส่ละแปดแปดคือบ่เห็นว่าซั่นว่า
นะครับ แปดสี่แปดครับ
โอ้
อ่า
อืมนะ
เกิดเป็นสามตัวแตกพี่น้อง
เออ อ่า
อ่า
เอานั่นครับ เอฟ ซี ครับแปดสี่แปดมีนะครับเด้อบนบ่มี
อืม
ให้ครับเบิ่งอยู่นะครับเนาะ
อ่า
เอาแคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผมหลักฐานยืนยัน เก้าศูนย์แปดสี่แปด
อ่า อ่า
เข้าสองตัวตรงๆคือ
อืม
แปดแปด
อ่า
กับศูนย์หกเนาะครับเนาะเอาหัวขึ้นหัวลงครับ
เออ
เอาครับ
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เนาะเอาออกศูนย์หกพี่น้อง
ครับผม อืมแมนครับผมอืม
อืม อืม
โอ้
นี่ก็บ่ตรง
อันโค้งสุดท้ายนี่บ่ได้มาเพิ่นบ่มาย้ำให้บ่ปู
หืม
โค้งสุดท้ายบ่ได้มานี่เพิ่นบ่มาย้ำให้บ่ยังไง เพิ่นย้ำมาให้ย้ำบ่
บ่ว่าให้กลับเลยเด้อบ่ว่าบ่
เออบ่บ่ให้กลับเด้อเอาหัวลงในบ่บ่ว่าติ
อ่า
บ่
มีตัวเก้าศูนย์เก้าศูนย์
โอ้ เออ
แม่น
ห้องบอกติปู
บอกวางคำคำบางสิเรื่องงานเนี่ยวาง
โอ
ถมดิน
้
อืม
หัวเขาควันอากอากอยู่
เนี่ย
<laughs> โอ้ย
มาหัวขวนออกอากอยู่
ฮะ
หัวควันข่อย
เออ
โอ้ เอาพี่น้องนี่งวดงวดต่างๆมา
เจ้าอย่ามาอย่ามาเยาะเย้ยเด้อว่าซั่นดอก
เออ
เอ้าหัวขวัญที่ไหนปู
เอ้ยเสียงอันนั้น
หัวล้อบ่
หัวล้อแล้ว
เอ้า ออกมาจากตา
มาจากป่า
โอ้
ว้าย
เอ้า
มายืนหัวรอเลย
ไม่ขาวเนาะ
ฮะ
โอ้เป็นแม่ขาวบ่มา
ไม่ขาวนั่งอยู่นี่ไหม
โอ
อืม้
อืม นั่งเอ้า
เอาเมีย
กูคือผ่ากูคือจังบ่มีสีขาวตัว
อืม
อ้าว
นี่นั่งอยู่วันนี้ไหม
ครับ
เอ้า
แม่ขาวมาแต่ไสน้อวะติ
ไม่ขาวย่างออกมาเลยแล้วย่างออกมาครับ มามามาพอทันบ่เห็นเหมือนเดียวไปข้างไหนจังได๋วะ
โอ
อ้
เอื
ม
อแม่ขาวก็มีตัวนี้
แม่ขาวก็มี
อืม
อืม
โอ้
เออสิแม่น สิแม่นพุ่มอันนี้แหละ
เออผู้บนอยู่นี่แหละบ่
อืมผู้ชายนี่ผู้ชายนี่
ครับผมอืม
แม่นน่ะลูกน้องกันแม่ตะเคียนนี่แหละ
อืม
โอ้
ประมาณนั้น
บ่แม่นแม่ตะเคียนติ
บ่รู้คือกัน
แปลงกายมากดิ
โอ้เปลี่ยนกายมาเด้เพิ่นห่มขาวห่มหยังมา
เออสิแม่นบ่จักแล้ว
เออเพิ่นห่มสบายแน่ห่มขาวแน่ดิแม่ตะเคียน
อืม
ผู้เฒ่าแม่นบ่
ก็
ช่วงเฒ่าบ่
ก็เลี้ยวเบิ่งมันก็บ่จักว่าผู้เฒ่าผู้หนุ่มเนาะมันอยู่ไกลเนาะ
โอ้ตัวเป็นสีขาวๆ
อืมขาวอยู่แล้ว
โอ
โอ้้
ออกมาหาเลย อันผู้มาหัวเรอนี่เด้ผู้เป็นผู้ใดผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชายหัวเรอ
โอ้ผู้ผู้บอกก็ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
เออ
โอ
ผู้ชาย
โอ้้
ผู้ชายมันสัมผัสได้อยู่เป็นผู้ชายแต่ว่าผมขาว
อืม
อืม
นี่เป็นแม่หญิง
อืม หัวเราะอากอากเลยบ่ติ
หัวเราะอากเลย
ปาดโธ่ อืม
ว้า
เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้เพิ่น ฝันว่า เอาไปให้เขารวยเลยตัวใดล่ะ
ฮะ
ตัวใดเอาไปให้เขารวยเลยบอกตัวเลขนะแม่ว่าซั่นดอก
อืม
เอาไปให้เขารวยโลดว่าซั่น
โอ้
โอ้
เขียนไว้จัง
มันขึ้น
เลขว่าปู
คือ
บอกเป็นตัวปะเอาปูบอกกันเดี๋ยวว่าไปปู
ฮะโอ้มันขึ้นนี่เอาไปให้เขาด้วยเลย
เอาไปให้เขารวยเลยว่าซั่น
โอ้ตองวดได้ดีเลยนี่
เมื่อคืนนี่พันเออ
เมื่อคืนนี่
เอา
ฝันเมื่อคืนนี่เด้
เออ
เด้
ฮะ
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืน
เอา
โอ้เลขบ่เลขบ่ทันได้ออกบอกต่อเลยตัวนี้
ต่อเลย
โอ้
โอ้
โอ้ยรวยเลย
เอาไปให้เขาด้วยเลย
<laughs> นี่แหละนี่มีมีในนี่เด้อเลขเด้อ
โอ้
เอา เอฟ ซี ได้ต่องวดเลยครับ เอฟ ซี กับผม
อ่า
บอกก่อนเลขออกเลย
โอ้
เลขบ่ทันออกบอกต่อเลย
ปุ๊บปุ๊บไว้สักก่อนก็ได้จะเฝ้าออกอันนั้น
เฮ้
ฮะ
จะเฝ้าออกอากาศก็ได้ปะทะอันนั้นสักก่อน
อุ๊บจังไหนปู
ฮะ
เดี๋ยวออกโลดบ่
เว้ย
โอ้ยมันจะ
เอาแล้วแต่
อืม
บ่ดังคือว่าหันบ่เจ็ดสี่สี่เจ็ดบ่
เออ
<laughs> ก็แล้วแต่
ฮะ
ออกก้อนหมูติ
แล้วเออแล้วแต่เด้อแล้วแต่
ออกก้อนหมูมันถือบ่ดังก้อนหมูหมูไหม
โอ้เพิ่นมาบอกมึงขึ้นเลย
ดังกง แม่นเอาไปให้เขารวยโลด
โอ้โห
บอกได้เป็นตัวพร้อมเลยบาดนี้
เออเป็นตัวเลยเหรอ
ป้าดพี่น้องเอ้ย
ล่างเป็นล่างบนเป็นบนเนี่ย
โอ้
โอ้บอกทั้งบนทั้งล่าง
แม่นอยู่บ่
ครับ
บอกโอ้
เออ
สามตัวบนสองตัวล่าง
แม่น
โอ้โห
โอ้มาให้ตรงกันไปเลย
ปัดโทปัดโทเอาแข็งแข็งเลยครับ เอฟ ซี ครับผมบาทนี้
โอ้ เพิ่นเพิ่นดีดีเด้
อืม
แต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้สี่พระองค์เพิ่นนี่เพิ่นขอก็บ่มีเหล้ามาให้กินเพิ่นว่า
โอ
โอ้
เขาเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอันอิหยังเฮ็ดท่อน้ำเพิ่นว่าเพิ่น
้
ครับ
กำลังเฮ็ด
อ่ะ
เขากำลังเฮ็ดท่อน้
เออ
มีแต่ขอซื้อ
ำไปขอซื้อเอาไปขอ
โอ
ๆเมื่อให้เมื่อให้แปดสี่แปดน่ะอ้า
้
ก็บ่รู้แล้วว่าซั่นดอก
ว
อืม
ก็บ่รู้ลูกหลานบ่รู้อีหลี
โอ้เพิ่นมักน้ำทิพย์ติปู
เพราะว่า แม่น
อืม
อันลูกน้องบริวารเพิ่นน่ะเขาเห็นนั่นน่ะสี่พระองค์ได้อยู่หั่น
โอ้
อืม
โอ้
สี่พระองค์เด้อสิ
อ
วันืที่สิบหกแม่นบ่
ม
ครับผม
ออกวันนี้ออกวันที่สิบ
อาโถหัวตะไคร้ฟอยพี่น้องเลขว่าได้ออกบอกต่อไว้เลย
วันศุกร์
อืม
อ่า
ไม่บ่เคยมีเลย
บ่เคยมีแมันบ่ปู
บ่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 
ไปมากก็บ่เคยมี
บ่
ขึ้นเหนือล่องใต้มากก็บ่เคยเป็นจังซี่
บ่
โอ้
นี่แหละเทื่อแรกในชีวิตเลยแหละนี่ เทื่อแรกในชีวิตเลยเด้
เอาไป เอาไปให้เขารวยรวดติ
อืมเออ
โอ้
คือคือคือสิแน่แท้คิดในใจ
อืม
เนาะแม่นบ่
โอ้ยบ่ว่าละปู
ฮะ
บ่ว่าแล้วเออ
สิแน่นอนแท้
เออ
โอ้
คือสิแน่นอนแท้
ให้มาเป็นตัวเลย
มันมาเป็นตัวเลย เพิ่นเขียนใส่กระดาน
เขียนใส่กระดาษให้
กระดานมีกระดานกระดานดำๆของเพิ่นนั่น
โอ้ เขียนใส่กระดาษดำให้
อืม
โอ้
มานี้เมื่อขึ้นมาก็เลยมาจดไว้
กูก็จำได้เลย
อืม
โอ้ก็จำได้แล้วเนาะ
โอ
ขึ้น้มาของเงินปากกากับอันยานี่มันอยู่นำกันอยู่แล้วเนาะ
อืม
อ่า
ที่แรกเขียนใส่มือแล้ว
อืม
ยังอัน แบบเบิ่งบาดนี่ยังอัน เบิ่งก็ได้เห็น
อื ม
เอาเบื้องต้นเอาไปสำนีก่อน
มันมัน
อืม
เปิดพ่อเลย
อืม
โอ
โอ้
้
เปิดพ่อเลย
อืม
บ่ทันได้เน้นเด้อบ่ทันได้เน้นเด้อ
เออปล่อยก่อนได้เปรียบละปู อืม
ได้เน้นบ่ทันได้เน้น
เอาบ่ทันเน้นบ่ทันหยังแต่ว่าเพิ่นบอกมาจังซี่เฮาก็บ่เอาไปก่อนเนาะ อืม
บ่ทันได้เน้นได้หยังเด้อ
อ
อืมื
ม
แต่ว่าเพิ่นให้มาจังซั่นก็เลย โอ้ย
อืม
มานี่มันก็บ่ได้อันนั้นเนาะ
อืม
ก็แต่อันนั้นมาบ่บ่บ่เคยเป็นจังซี่เทื่อนะ
โอ้
บ่เคยมีอีก
บ่เคยมีแบบนี้อีกเด้
บ่
อืม
ธรรมดาคันเออออกมือสองมือเออมาขอได้อยู่
อ่า
ครับ
เพราะว่า เพราะว่าเอาก่อนหมู่สิน่ะ
อ่า
อืม
ได้มา
ครับ
เพราะว่า อีกมือสองมือเขามาโลดคันมาขอ
อืม
มันสิตรงกับที่เฮาบ่
อืม ครับ
อืมขอเพิ่น
เอาถาเบิ่งครับอีซี่ครับผม
โอ้
ยังไงยังไง
เอาไปตองวันเลยเป็นบ่
เอาเงินเลยเลย
โอ้ป้าโทษพี่น้องเอ้ย
อืม สิมีใส่อีกเนาะ
เออ
อืม อืม
คันมันเก่าคันมันเก่าตัวนี้แล้วโอ้โหระเบิดระเบิดเลยดิ
พี่น้อง
อืมงวดที่สาม
อ่ามีโอกาสดังมีโอกาสอันอีกแค่
อืม มานอนอยู่นี่สองงวดเขาทั้งสองงวด
อ่า ปาดโทษปาดโทษปวดแล้วปวดแล้ว
อืม งวดงวดแรกก็ได้สามตัว
อ่า
งวดที่สองได้ทั้งบนทั้งล่าง โอ้
อืมอืมอืมปาดโทษพี่น้อง สัมปนำมาให้ไว้ตองวันแล้ว
อืมต่องวดเลย
ปาดโอ
ครับ
้
ดีครับผม
อ่า
สุขมันลำด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
เอาแคปหน้าจอพี่น้องเนาะสามตัว